ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้อยู่เกม One Punch Man The Strongest สิ่งเคยนะ รอคอยวันนี้มานานมากทุกคนหลังจากที่มี leak หลุดออกมาว่าตัว UR บวกถัดไปจะเป็นโบลอสนะคะ นี่ในที่สุดวันนี้ โอ้โห เกือบไม่ปล่อยมาละ 27 นะคะ เขาก็ปล่อยมาทั้งสกิลแล้วก็ในส่วนของ แอนิเมชัน gameplay เลยนั่นเองนะ เรียกได้ว่าเข้ามาในเซิร์ฟจีน test แล้ว แล้วก็เปิดให้สุ่มแล้ว แล้วก็เอาไปลงสนามกันแล้วนะ ปกติจะแบบเข้ามาเป็นแบนเนอร์เข้ามาเป็นอะไรก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่ารอบนี้ก็คือแบบว่าโอ้โหปล่อย late จริง แต่มาพร้อมทั้งแอนิเมชันทั้งสกิลทุกอย่างนะคะ มาพร้อมกันเลยวันที่ 27 นั่นเองนะโหก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ปล่อย late ขนาดนี้ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของสกิลกันเนาะวิเคราะห์ภาพรวมนะคะ meta เนาะตามที่ตาเห็นนะ ดูในส่วนของแอนิเมชันนะคะแล้วก็พูดคุยกันในคลิปนี้ดีกว่าว่าอะไรยังไงนะอ่ะถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ยว่าโบลอส UR บวกนะคะ ตัวละครถัดไปของตัวเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงนะ เออย้อมแมวหรือไม่นะ กดไลค์คนละ1ไลค์นะ แล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอจัดเต็มนับ 10 ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop นะจ๊ะ อย่างแรกนะคะก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูในส่วนของโบลอสนะคะ UR บวก เรามาดูโบลอส UR กันก่อนดีกว่า นี่คือโบลอส UR นะคะเขาก็จะเป็นร่างแบบว่าร่างขาวเนาะเออร่างตัวขาวแล้วก็มีเส้นม่วงนั่นเองนะร่างนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นร่างแบบร่างสุดๆแล้วอะเออที่เขาแบบโดนต่อยเกาะแตกนะคะ สุดท้ายก็มาจบที่ร่างนี้เนาะซึ่งร่างก่อนหน้าเนี่ย จะเป็นคือจริงๆต้องบอกว่ามีทุกร่างอะแหละเนาะเออก่อนนั้นจะเป็นร่างฟ้าๆแบบนี้นะหัวชมพูเนาะคือโบลอสเนี่ยมาแบบมาทุกกาลเวลานะฮะเนี่ยดูดิเออเกาะทองก็มีนะฮะก่อนตอนเกาะแตกรอบหนึ่งเกาะแตกรอบสองก็มีหมด รอบนี้ก็เป็นร่างเกาะแตกเหมือนกันนะคะแต่จะมีความเป็นเกราะแตกเหมือนซูเปอร์ไซย่ามากขึ้นนั่นเองนะซึ่งซูเปอร์ไซย่ายังไงอะเดี๋ยวขึ้นรูปอ่ะเห็นไหมเหมือนเดิม <laughs> คำถามคือ อาจจะต่างกันยังไงนะอะไรอะไร เหมือนเดิมนะทุกคนแต่แค่ ปวดหลังโอ้ยปวดหลัง <laughs> เป็นโบลอสเวอร์ชันปวดหลังนะทุกคนก็คือโอ้ยยืนไม่ไหวหลังจะปวดนะไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอก เป็นร่างเบ่งพลังเขาเอออันนี้เนี่ยให้ดูให้ดูให้ดู นี่เหมือนกันยังไง ใครว่าเหมือนเอาปากกามาวง ไม่เหมือนนะครับ โอ้โห ไม่ใช่ย้อมแมว นี่ระดับย้อมอะไร นี่ไม่ใช่ย้อมแมว นี่ย้อมช้างนะ โอ้โหหยอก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 แหละ เดี๋ยวเราเนี่ยคะเลิกเล่นเลิกเล่นเดี๋ยวมา ไม่ใช่เลิกเล่นเกม เลิกเล่นมุก มาดูในส่วนของภาพรวมในส่วนของ skill กันก่อนนะ นี่เลยนะ เรียกได้ว่าตัวเนี้ยก็คือเอามาเขาเรียกอะไร เอามา nerf เลยแหละ เอามา nerf ในส่วนของกาโร่โดยสมบูรณ์แบบนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีลบตายเกิดของกาโร่นั่นเองนะ คืนชีพคืนสภาพ combo ระเบิดนะฮะ เจ้าแห่งจักรวาลต่อสู้เพื่อรู้สึกถึงการมีชีวิตที่แท้จริง โบลอสนะUR บวกนั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่โจมตีเดี่ยวได้โคตรจะแรงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดู skill กันสักเล็กน้อยเนาะ โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะคะทำ damage 120% ของพลังโจมตี หลังปล่อย ulti skill ทั่วไปสามารถลดระยะเวลาไร้พ่ายเมื่อไม่ cri นะฮะซึ่งไร้พ่ายเมื่อไม่ cri นี่ก็คือในส่วนของ จีนอสไม่ใช่ <laughs> กาโร่นั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเอามา nerf กาโร่เนาะปกติกาโร่คือมันจะมีตายเกิด ประมาณช่วง turn ที่ 7 เนี่ยเขาจะเริ่มเลือดเจ็บเนาะเลือดเริ่มเลือดเข้าอะไรเงี้ยก็จะมีความเจ็บๆช่วงแบบ 7 หรืออาจจะตายตอน turn 7 turn 8 ไปเลยได้เลยนะ ก็คือ 6 turn เนี่ยมีอมตะ แต่ว่าถ้าเจอโบลอสเข้าไปก็คือแตกนะทุกคนมากันที่ในส่วนของ ulti เนาะ ulti ใช้พลังงาน 2 จุด เมื่อโจมตีจะลดระยะเวลาของไร้พ่ายเมื่อไม่ cri ลง 1 รอบนั่นเองนะ ก็คือหายไปเลย 1 รอบนะ อ๋อ แล้วก็โจมตีเดี่ยว ใช่ โจมตีเดี่ยว ชำนาญ damage โดยตรง 7,000% อ่ะเลขนี้คุ้นๆไหม เลขนี้เนี่ยคุ้นๆนะมันตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ เลข 7,000% อ่ะไม่คิดไม่ออก คิดไม่ออก คิดไม่ออก คิดไม่ออกดีกว่านะ โอกาส 45%ไม่สนชำนาญหลบหลีกนะ และไม่สนลด damage ที่ไม่ cri เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ เจขออนุญาตขึ้น skill ให้เพื่อนๆอ่านด้วยกันดีกว่า นี่ อันนี้ขอบคุณ คุณธันวาเอลาวาด้วยนะคะที่เข้ามาแปลให้ในกลุ่ม community นั่นเอง เจขออนุญาตเลื่อนไว้ตรงนี้ละกัน เพื่อนๆจะได้อ่านไปพร้อมกันเนาะอ่ะแล้วก็มียังไง เจาะทะลุไม่ย่อท้อและชำนาญไม่ย่อท้อนะโดนหมด โดนหมดจังหวะนี้นะโดนหมดไม่สนลูกใครนะใครที่แบบเฮ้ยเอาตัวนั้นดีไหมเอาตัวนี้ดีไหมเอาตัวนู้นดีไหม เอาตัวนี้เอาตัวนี้เลย <laughs> เอาตัวนี้เลยนะตัวนี้เนี่ยลบทุกสถาบันนะฮะต่อยหมดไม่สนลูกใครนะทุกคนนี่แหละเขาเรียกว่าของแท้นะฮะ อ่ะและ passive ตนเองได้รับลด damage ที่ไม่ cri 60% อันนี้ก็ปกติ เมื่อตัวละครใดพ่ายแพ้ ถ้ามีตัวละครที่แพ้หรือว่าตาย รับระเบิดพลัง1 stack สูงสุด2 stack นะแต่ละ stack เพิ่มเป้าหมาย ulti เพิ่มเป้าหมาย ulti อันนี้ต้องไปดูเนาะว่าระเบิดพลังในส่วนนี้นี่คือยังไงนะ เขาไม่มีอธิบายให้ระเบิดพลัง อาจจะเป็น feel ว่าซูเปอร์ไซย่าเดี๋ยวมีคลิปให้ดูเหมือนกัน เขาจะมีการปลดแบบซูเปอร์ไซย่าแบบนี้ขึ้นมาด้วยจังหวะหนึ่งนะ อ่ะ passive ตุกปืน เมื่อใกล้พ่ายแพ้จะเข้าสู่สถานะคืนชีพต้องไม่ลืมที่จะคืนชีพนะฮะ สมัยนี้แล้วใครไม่มีคืนชีพเท่ากับอะไรกาก แล้วใครไม่มีจีนอสเนี่ยจีนอสมันต้องมาเล่นคู่กับไอฟินิกนั่นแหละ ดูดซับ damage ทั้งหมดที่ได้รับนะในรอบถัดไปจะฟื้นฟูพลังชีวิต 50%และได้รับพลังงานทนทานเท่ากับปริมาณ damage ที่ดูดซับไว้ ก็คือยิ่งโดนแรงก็ยิ่งดูดมาเป็นพลังงานทนทานได้นั่นเองนะสูงสุด 3 ครั้ง ก็ตายเสร็จปุ๊บก็เกิดมาอีก 3 รอบประมาณนั้นปะได้รับลด damage กดดันคือลด damage ที่ได้รับลง 30%หากพลังโจมตีสูงกว่าผู้ที่มาโจมตีน่าจะเหมือนจีนอสล่าง UR บวกที่แบบถ้าตัวเอง damage เยอะกว่าก็คือได้รับ damage ลดลงอะไรประมาณนั้น คิดว่า ลด damage กดดันน่าจะตัวเดียวกันนะ แล้วก็ ulti อาวุธ 3 ดาวเนาะเพิ่ม ulti เพิ่มอัตรา cri 50 เนาะจาก 7,000 ไป 10,000 นะก็โคตรจะแรงแล้วตีเดี่ยวไงประเด็น อันนี้อาจจะมีตีเดี่ยวคลิปจิตโบลอสตีเดี่ยวพันล้านอีกปะเนี่ย อาจจะต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าเข้ามาแล้วเนี่ยจะเดือดขนาดไหนตีเดี่ยวพันล้านนี่คือแบบตายนะ ไม่เหลืออะไรเลยนะฮะขนาดเจนอสตีเดี่ยวจีตีหมู่เนาะตีหมู่ได้หลักพันล้านนะทุกคน เดี๋ยวต้องดูโบรอสนะคะตีเดี่ยวพันหมื่นเปอร์เซ็นต์นะจะได้เท่าไหร่นะต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งก็ปั้นเป็นในส่วนของสาย damage เหมือนเดิมเนาะน่าจะใส่แบบเซตพลังไฟนั่นแหละ passive 5ดาว ลด damage เนาะที่ไม่ cri 60 ไป 70%อันนี้ปะแล้วก็ passive 5ดาวม่วงเนาะเอ้ย passive 5ดาวลด damage ที่ไม่ cri 60 ไป 70 passive 5ดาวม่วงลด damage ที่ไม่ cri 70 ไป 80แต่สูงสุด 2 ไป 3 ครั้ง อันนี้เราก็มีตุกปืนขั้น 2ฟื้นฟูพลังชีวิตจาก 50 เป็น 100 ก็คือตายแล้วเกิดมาเลือดเต็มเลย แล้วก็มีเกราะในส่วนของการถ้ายิ่งโจมตีแรงก็จะหัก 50%มาทำเป็นเกราะด้วยนั่นเองจะเป็นเกราะขาวๆหรือเปล่าไม่รู้เกราะสีอะไรต้องลองดูอาจจะโล่แดงปะจะเห็นเหมือนมีโล่แดงเนาะเดี๋ยวพาไปดู แล้วก็ลด damage กดดัน 30 ไป 40 ลด damage เพิ่มขึ้นจาก 1.5 เท่าเป็น 1.7 ถ้าพลังตัวเอง ถ้าพลังโจมตีตัวเองเยอะกว่าประมาณนั้นเนาะ นี่ก็คือในส่วนของโบรอส ย้อมช้างไม่ใช่โบรอส UR บวกนั่นเอง ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันบ้างดีกว่าเนาะอันนี้คือในส่วนของคลิปช่องคุณ Patrick นะคะเจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมสำหรับใครเนาะที่อยากตามคุณ Patrick นะคะมากดติดตามได้ส่วนมากคอนเทนต์เขาก็จะเป็นคอนเทนต์แบบ One Punch Man The Strongest นี่แหละเนาะแล้วก็มีข่าวสารอัปเดต leak มาให้ดูด้วยนะ อ่ะอันนี้คือจะเห็นว่าอันนี้คือ โบลอสปวดหลังนะทุกคนโบลอสปวดหลังเขาก็จะมายืนย่อๆนะฮะหลังโก่งๆอยู่ตรงนี้นะแล้วจริงๆเดี๋ยวเขาจะมีการเปลี่ยนในเนี่ยเห็นไหมโดนตีปุ๊บเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์ไซย่านะฮะยา เบ่งพลังเบ่งพลัง นี่ฮะก็จะเบ่งอยู่อย่างนี้นะเขาก็จะเบ่งอยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูดีกว่าไม่อยากข้ามเนาะ จริงๆเขายังไม่ถึง turn เขาหรอกแต่ให้ดูไปก่อนคลิปความชัดได้เท่านี้นะทุกคนใครที่บอกว่า พี่คลิปแม่งโคตรแตกเลยครับ <laughs> นั่นแหละครับมันมาแตก <laughs> ต้นฉบับมันก็มาแตกเหมือนกันอะ เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาต่อยละกันเนาะอันนี้เขาเบ่งอยู่เขาเบ่งอยู่ ฮือไม่ถึง turn สักทีเนี่ย แต่ว่าทีมที่ใช้อะ meta มันไม่ใช่ประมาณนี้หรอกทุกคน meta เนี้ยมันใช้ดู meta ไม่ได้นะดูได้แค่แบบทีม test เฉยๆเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟจีนย่อเดี๋ยวเอา meta มาอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่งเฮ้ยมันอัพเฮ้ยทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นปะ ว่าพลังซูเปอร์ไซย่าของเขาอะมีการขึ้นออร่าสีม่วงนะนี่เห็นไหมออร่าม่วงนะนี่คือออร่ากดดันนะของคิงหรือเปล่า นี่คือออร่ากดดันนะ ดูสวยนะ แต่นี้คลิปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่กดดันคือพี่แกตายไงทุกคนเดี๋ยวพี่แกตายละ เดี๋ยวพี่แกเกิด เป็นอมตะอยู่เนี่ยรู้สึกว่าอ่ะมาแล้วมาแล้วชาร์จ ulti จ้วงใส่กาโร่นะฮะ โอ้เอาเรื่องอยู่แต่ damage ไม่ขึ้นนะ damage ไม่ขึ้น อาจจะเป็นแบบเซิร์ฟ test เป็น bug อยู่อะไรเงี้ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นโล่แดงนี้ไหมทุกคน นี่คือโล่สีแดงนะที่แบบเขาน่าจะ gen มาใหม่อาจจะปรับมาจากโล่ฟ้า อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นนี่โล่แดงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ สรุปคอมเมนต์บอกก็แค่เปลี่ยนสีปะ <laughs> อันนี้นี่ให้ดูเอ้ยมันอลังการอยู่เนี่ยนี้เป็นไงสวยงามอยู่นะ สวยอยู่ถ้าภาพชัดกว่านี้น่าจะแจ่มแมวไปเลย แต่อันนี้ก็คือไม่ค่อยชัดอันนี้เห็นไหมเขาตอนแรกเขานั่งคุกเข่าซูเปอร์ไซย่าสักพักเขายืนนี่เป็นไงแสดงว่าร่างเขาเนี่ยมีหลายร่างนะร่างแรกคือมาย่อก่อนมาย่อโดนตีเสร็จปุ๊บนั่งคุกเข่านั่งคุกเข่าเบ่งพลังนั่งคุกเข่าเบ่งพลังเสร็จปุ๊บใกล้ๆตาย ขึ้นโล่ม่วงขึ้นโล่ม่วงขึ้นโล่ม่วงออร่าสีม่วงเสร็จปุ๊บตายปุ๊บขึ้นเกาะแดงไงเกาะแดงเสร็จปุ๊บเป็นไงยืนนะ เป็นไงเฮ้ยหลายร่างนะเว้ยทำเป็นเล่นยืนแล้วเนี่ย ใครจะมาบอกย้อมมงย้อมแมวไม่ใช่นะครับนี่ตัวใหม่นะครับนี่นั่งแล้วนั่งแล้วเห็นไหมเดี๋ยวยืนเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืนเดี๋ยวนั่งเห็นไหมยืนแล้วยืนแล้วเห็นไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยืนยืนนั่งนั่งนี่เกิดจากอะไรนะสควอตหรือเปล่า อาจจะแสดงพลังกล้ามดากอยู่หรือเปล่าอย่างไรนี่เห็นไหมตายเลยนะฮะลบไร้พ่ายออกหรือเปล่าเนี่ย turn ที่3ปกติกาโลมันต้องตาย turn ที่6ที่7ใช่ไหมอันนี้ turn 3โดนลบไร้พ่ายเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยเลยฮะดับแนวกาโร่เนี่ยสิ้นสุดตำนานเรียบร้อยแล้วนะ ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งอันนี้คือเรียกได้ว่าอยู่ในเซิร์ฟ test นะทุกคนซึ่ง เซิร์ฟจริงอะ ก็คือเดี๋ยวเข้าวันที่1พร้อมกับตัวใหม่ของเซิร์ฟไทยที่เราเล่นนี่แหละเซิร์ฟเอเชียที่เราเล่นนี่แหละเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะ น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่า ตีเดี่ยวแรงมากไม่ว่า จะปัก target ไปโดนกาโร่หรือปัก target ไปโดนจีนอตก็เจ็บทั้งคู่นะฮะแล้วลบตายเกิดลบชำนาญตายเกิดลบอะไรของเขาก็ไม่รู้นักหนาก็เป็นอะไรที่ อาจจะเป็นเกมเร็วแล้วจังหวะนี้นะฮะอาจจะแบบ meta เปลี่ยนต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าผู้เล่นทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาจะพลิกแพลงยังไงเนาะในส่วนของการปรับทีมจัด meta อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงใน อาทิตย์หน้าไหมนะ วันเสาร์ วันเสาร์ เดือนหน้านี่ตรงวันที่1ตรงกับวันเสาร์พอดีเลยนะจะได้ตื่นมาแต่เช้านั่นเองไม่ตื่นอยู่ดี <laughs> ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วเจอกันใหม่เมื่อ เจอไอ